ได้งานร้าน
เฮ้ยเอ้าอะไรอ่ะ
กูนอยู่นิ่งๆดิเดี๋ยวเอ็กก็โดนเขาตี
เฮ้ย
LK
อะไรเนี่ย
lk ก็เลยให้ข้อเสนอว่าเอ้ยงั้นไปซ้อมกับรีเฟกไหมเดี๋ยวไปช่วยสอน
ซ้อมกับรีเฟก
เออรีเฟกถึงสุดแล้วไปไหม
รีเฟกเพิ่งจบมาสอง
ผมพยายามปฏิเสธแล้วไม่ผมพยายามปฏิเสธแล้ว
ติด
ก็ไม่ได้เร็วๆนี้ไง
อืมผมผม
อาทิตย์สองอาทิตย์
หลังประมูลได้ไหมพี่ขอซ้อมเรื่อง team fight ตัวเองก่อนว่ะเซตใหม่แม่งห่วยแตกที่หายเลยวะตอนนี้
ซ้อมด้วยกันเดี๋ยวผมเป็นผู้ซ้อมให้พอหาทัดนิ่ม
เอางี้
มากเลย
ถามคำเดียวเลยเกียวคุณชักมาไหมคุณชักมาไหมครับ
โอ้ยไม่เห็นเลยยูสันภูมิตั้งอยู่เนี่ย
ไม่หมายถึง story อะ
คุณชักมาไหม
ไปนี่ไหมจะไปเล่นกับฮาร์ดไหม
ไปดีไปดีไปดี
ไปไปแต่อาจจะแบบว่า
ตัดคุณชัดออกสักคนได้ไหม
ไม่อาจจะผม
โอ้ยด้วยดิแล้วพูดอย่างเงี้ยโอ้เสียใจว่ะ
ไม่ไหวนะปั่นป่วนเกิน
วายเนี่ย
ให้อะไรพวกเนี้ย
เอาแบบเซฮายไปอยู่รีเฟกอย่างนี้ดีไหมครับให้เขาสั่ง
โอ้ไม่ต้องรับ มันโง่ครับไอ้ไฮอย่าไปเลย
มันจะได้แฟร์
อืม
คุยกันตึงๆเต้นเลยกัน
ไม่ไม่
ผมว่าก่อนก่อนก่อนนี่ดีกว่า
ใครวะ เฮีย ทำทำเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยของคุยธุระกันอยู่ไอ้สัตว์
ใช่ตีกันขำๆสักร้อยใบ
เฮ้ย
บัตรประกันไม่พอบัตรประกันไม่พอ
เพิ่งฟาร์มปากหลามกันเสร็จเนี่ย
อ่ะสักเจ็ดสิบใบสักร้อยใบ
บอสบอสบอส
สักกี่ใบดีล่ะมันฝึกน้อยๆมันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมบอส
ไปแล้วครับบอสทำไปแล้ว
ไม่รู้คุยเอา
ตัดสินใจเลยครับผม
ก็ได้
ครับผมโดนข่มอย่างเดียวเลือกเลยนะ
สิบคนเลยเหรอ lk ไปอ่ะ
เท่ากันสี่สิบสี่สิบ
หมายถึงว่าหาไม่
โอ้โห
รถประมูลรถประมูลครับรถประมูลถามเรื่องนี้ก่อนเลยสำคัญ
ไปแค่สองคันพอ
รถประมูลสองคันรีเฟกมีสองคัน
รีเฟกมีสองคันเหรองั้น
สามไม่ใช่เหรอรีเฟกมีสามไม่ใช่เหรอ
อ่ะสามคัน
ก็สองคันสองคันเท่ากัน
ฮาร์ดมีสามคัน
ใช่
ฮาร์ดมีคันเดียว
มีเบนซ์คันเดียว
ไม่ไม่ถ้าเกิดโอเคเข้าไปเพิ่มไงครับ
อ่าเป็นสาม
สามสามเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
เฮ้ย
คุณชักมาอีกแล้วเหรอ
อย่าเต้นได้ไหม
มัน
ไม่
ปั่นป่วนนะคุณชักอ่ะ
สุดท้ายรีเฟกก็ได้ฝึกเหมือนกันไงจะได้แข่ง
ครับ
ใช่ได้ผมอยากได้เอาคนเก่งมาสอนมาเล่น
โอ้คนเดียวมันมันแบกสี่สิบคนไม่ไหวหรอกครับคนเดียวอ่ะมันอาจจะป่วนเฉยๆแหละ
ไหวนะครับที่ผมเห็นไหวนะ
แบกมาแล้วดิ
ไปพี่ท็อปเอาเหอะสักอีกสามวันเจอกัน
เฮ้ย
สักร้อยใบ
อร่อยเหรอ
คือคือศึกครั้งที่แล้วว่า เอส ซี อาร์ เอฟ อะถ้าเกิดรอบนี้สกอตไม่แข็งขึ้นนี่ผมผมว่าพิจารณาหน่อยนะคุณกูนะ
เอาอะมานี่มาตรงนี้ได้ไง
มันไปตรงซาอะไรกับไปเฉยเลย
มันต้องมันต้องแข็งขึ้นแล้วนะคุณชักไปช่วยขนาดนั้น
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นบวกห้าไปเดี๋ยวผมไปอยู่สกอตให้
ผมแข่งขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าชักจะโอนรถมาให้ผมแล้ว
ว้าวปัญญาอ่อนนี่
เฮ้ย เอาเป็นอะไรเนี่ย
สิบคนเหรอ
ก็ผม tier สาม tier tier สองไง
อ่าแป๊บนึงครับขอ
คืออย่างว่าอย่างนี้ตรงนี้มีใครมีชิป
สุดท้ายแล้วอยู่ที่เมียเขาเรียกว่าเมียเขาจะเล่นไหมอันเนี้ย
คุณชาครับ
แต่เมียเขาเรียกไปคุยแล้ว ท็อปไม่เล่นนะเขาขี้เกียจเล่นจบเลย
มีมีชิปขายไหมครับ คุณชักชิปอะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ชิปไม่ต้องการชิปเนี่ย มีไหม
แต่กูเต้นจนหิวข้าวแล้วไม่เอาจะกินข้าว
อะไรขอถามซื้อชิป
ไม่เอาไม่อยาก
บอกผม
ไม่เอาเอาเคไปสิบเอาไปสิบคนเลยเหรอ ไหวเนี่ยว่าไหวนะสิบคน
ก็เขาบอกอยากให้เล่น tier กับ tier หนึ่งไง tier สองไม่มีใครเล่น
ไอ้นี่ถ้ารีเฟกไม่ได้ก็ลองคุยไอ้เกนดู
ไอ้เจนไม่เล่นบอส
เอ็กเจน
เอ็กเจนบอกว่า
ยูเคว่างพอดีเลยอยู่
เขาเพิ่งโดนใครมาวะ
ยูเคให้มันฟาร์มไปเถอะปืนมันน้อยกว่ามึงเอกยูเคอ่ะ
เขาเพิ่งจบกับใครมาวะรีเฟก
ยูเคมีปืนสี่สามกระบอก
ไม่จริงไม่มี
เฮ้ยโกหกไง
มันโดนเอ็กเจนไปร้อยสามสิบใบอ่ะ
ใช่
ฮัทก็โดนมาสกอร์ไข่เหมือนกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยูเคได้หนึ่งแต้ม
มันโดนร้อยสามสิบมันได้เคสฟรีเขาไม่นับกันตามหลักอ่ะ
นับนับดิสกอร์มีให้นับก็ต้องนับดิ
น้องแฟชั่น
ทำไมไม่อวดสกอร์ทำใครมันอวดสกอร์ศูนย์วะ
ฮาร์ดที่แพ้สิบสองไฟติดโดนอุ้มเจ็ดสิบศูนย์อ่ะ
เฮ้ยนายกยาคุณธุระกันอยู่โอ้ยจริงต้องอย่างเงี้ยมึงแกล้งในเวลาที่แบบไม่มีคุยอะดิ
โดนดุแล้วเป็นไง
เออแกล้งในเวลาที่เขาไม่ได้คุยกันดิ
เขาเหงาพี่ชาเข้าใจเขาน้อยเราไปทีละบาย
โดนดุแล้วกลัวดิ
นอนแล้ว
อ๋อ
กูไม่กล้าสั่งใครเต้นแล้วนะ
อ๋อ
แต่รออยู่
อะไรนะ
รออยู่ดอกเนี้ยดอกที่ต้องเน้นอะ
เดี๋ยวบอส
ต้องจำ
ไปสิบคนนะ
มาได้ไงวะ
บอส
ไอ้พวกขี้เหงาอ่ะเอามันไป
เออ
เฮ้ยมึงไม่ต้องเอาตัวเอาโหดๆมานะสอนเล่นนะ
รับมาให้
เอามาแบบโชว์
ผมมาต้องดูแลแก๊งใช่ไหมล่ะ
ได้คนเดียวก็เอาไปสิบแล้วนะ
ถูกครับผมอันนี้ไม่อยากพูดเจน
มันเอาจมูกดูดอ่ะ
เอาขำพี่ยักษ์เขาขำพี่ยักษ์เขาขำ
พี่ชักดูตีนึงก็หายทันทีสองแล้วจมูก
ต้องเคลียร์หน่อยต้องเคลียร์
มึงก็เหมือนกันแหละเบิ้ม
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยพี่ยักษ์เขาล้อหลอกผมพี่ยักษ์
บอสว่าใช่ป่ะมันอ้างว่ามันเล่นแพทนี้ไม่เป็นอุ้มไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น
มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เออมันอ้างป่ะ
มันเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ไม่เหมือน
ขาดคน
ทำไมแพทนี้แพทนี้มันใช้ยานในอวกาศอุ้มกันเหรอหรือไง
ไม่ไม่แต่ก่อนตอนที่เล่นน่ะมันไม่มีอุ้มศพไงตอนนู้นน่ะ
อ๋อหมายถึงเรื่องอุ้มใช่ไหม
จัดศพอะไรเงี้ยครับยังแบบมั่วๆกันดำน้ำกันอยู่
เฮ้ยชิปกูได้เนี่ยไม่มีใครขายเลยเหรอ
มีคนทักผมมาบอสผม
เอา
กำลัง
อาณาพันนะมา
ใช่
สี่พันก็ได้สี่พันก็ได้สี่พันก็ได้
สี่พันเขาไม่น่าขายอ่ะสภารับห้าพันอ่ะ
ชักไปแล้วนะพรุ่งนี้เอารถมาให้ด้วยเด้อ
โอ้ย เออ
เริ่มไม่มีคนกลัวแล้วเหรอวะเบิ้มไม่ได้อยู่นาน
ไม่พี่พี่ช้างผมขอซื้อจากท็อปได้แล้ว ขอ
สวย
จากท็อปไปแล้วผมไปขอซื้อชิปจากแกเพื่อจะเอามาตีแกเอามาตีแก เขาบอกเดี๋ยวขายให้
ผมได้ข้อสรุปมาแล้วครับ
ป้าจะไหน
อันนี้คุณชักจะไปสอนประสบการณ์ให้ฮาร์ดใช่ไหมครับใน patch ใหม่ของเรา
ใช่ครับผม
ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ถือว่าผมขอเลยขอ nerf ขอขอขอ nerf ชักนมได้ไหมครับ
แจ้งอะไรบ้างครับ
บวกห้าครับ
โอ้เชิดได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ขอ nerf ขอ nerf บวกห้าแค่กระบอกเนี่ยครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาโอ้โหสถานการณ์มันคันมือดีครับ
ไม่ nerf ไม่ nerf สนับเหรอครับ
เดอะบอสชักนมมา
สนับไม่เป็นไรครับสนับแบบ
โอเคได้ได้บวกห้าไม่ได้ก็ได้
เดอะบอสมาแล้วครับ
สนับฟรีสนับฟรี
มาหาสตรีนให้กูปะเนี่ย
เดอะบอสมาแล้วครับ
แต่ขอขอ nerf บวกห้าครับขอ nerf บวกห้าจริง
ช่วยเคสได้ไหมครับ
คือคือ nerf บวกห้าใช่ไหมครับ คือจะ nerf บวกห้าใช่ไหม
ๆใช่ได้ไหมเกียว
อ๋อบอสเขาไม่ได้บอกว่า nerf สนับหรือ nerf ปืนเราก็เอาสนับออกแค่นั้นเองบอสเราใช้หัวเลยดิ
ไม่เขาบอกปืนบวกห้า
เขาอยากได้ปืนเขาอยากโชว์หรือเปล่า
เขาบอกปืนเขาบอกบวก
กินยากันดีครับมันแก้ไม่ยากเลยกินยากันครับชิว
มันมันไม่ไหวจริงมันไม่ไหวจริง คือถ้าเกิดถ้าเกิด nerf บวกห้าของคุณชักได้อะผมว่าคือคืออย่างเงี้ยผมพูดตรงๆเลยเมื่อกี้ผมปรึกษาน้อง ตอนเนี้ยแก๊งผมมันเพิ่งมันมันเพิ่งฟื้นฟูครับเพิ่งแบบมันมันมันก็โดนไปสองลี่มันก็เหนื่อยๆกันอยู่เด็กๆมันก็เหนื่อยแล้วระยะหลังมารีเฟกก็ไม่ค่อยได้คุม loop ด้วยเพิ่งเพิ่งได้กลับมาคุมเพิ่งได้กลับมาเล่น loop เล่นอะไรกันทีเนี้ยผมกลัวว่าน้องมันจะเหนื่อยเกินไปครับผมก็เลยขอ nerf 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 ชักนมดีกว่า nerf คุณชักดีกว่า น่าจะง่ายสุดคือมัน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 งอมนะเอาจริงๆตอนเล่นกับสกอตอะคุณจักรู้ไหมว่าคุณคนเดียวเกมมันเปลี่ยนทั้ง story เลยนะครับ
คิดไปเองหรือเปล่าครับภาพที่เห็นมันอาจจะเป็นมารยาก็ได้ครับคิดไปเองครับ
มันไม่ใช่มารยาครับเกมมันเปลี่ยนทั้ง story เลยเพราะ
คือพี่เป็นตัวแบกเหรอไงพี่ตอนเนี้ย
แบกหลังหัก
ตัวแบกอะตัวแบกอะ
คือถ้าเกิดไม่มี
เอ็กเลยตอนเนี้ยพี่เหมือนเปลี่ยนไฟอะ
กูกอดอกละยืนกอดอกละยืนยิ้มกูยืนยิ้มอ่ะกูยืนยิ้มอ่ะ
ไม่ไม่อันอันอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาอวยหรือมาเลียนะแต่แต่เมื่อกี้ผมถามน้องน้องทุกคนมันก็พูดมาในวอลเลยว่า nerf ชักนมถ้าเกิด nerf ชักนมได้ก็คือชักนมไม่มีชักนมไล่เคสไม่มีอะไรมันก็ยังเบาแรงไปเยอะครับรอบที่แล้วแม่งงอมกันเลยอะอุ้มแต่ว่าโดนสามห้าไล่อะ
ไงอะ
ได้ครับไม่มีปัญหาว่าเอาสนุกอยู่แล้วเล่นอาวุธอื่นก็ได้มีบวกศูนย์ป่ะวะเทรดบวกศูนย์ไหมกูก่อนได้ไหม
ไม่มีบวกสี่ไปได้ไหมบอส
บวกหนึ่งอยู่
เขาออกแล้วบวกห้าเฉย
ปลดล็อกให้หน่อยดีครับปลด
ไม่ต้อง trade อะไรหรอกเอาผมขอคนหนึ่งครับกดของ lk
ไม่เล่นปืนเหรอ
ได้ครับได้ได้ชิลอยู่แล้ว
เพิ่มปลดล็อกเขาสิ
ผมมีบวกศูนย์อยู่
คุณอยากได้ใครใน lk มาจี
เอาวันที่
ทำไมอยากได้คนเนี้ย
เอาวันที่พร้อมก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบหรอกวันเดือนหน้าก็ได้ช่วงเดือนหน้า ผมไม่ค่อย
ผมขอมาม่าครับ
ตัวโง่
อ๋อหวานใจหวานใจมาม่ามาอยู่เอ้ยเอ้ยเออไม่ใช่นี่หว่า
เขาเลือกเพราะมันโง่หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงขอมาม่า
อ๋อไปร้องเพลงไงร้องเพลง
อยากไปร้องเพลงปลุก
เออ
ปลุกใจ
ไฟไงปลุกไฟ
อินดิเพกคอมโบ
เขาอยู่ในวอลหรือเปล่าพี่มารีด
กูต้องไปโดนส้นตีนอีกเหรอวะเนี่ยเฮีย
เป็น เป็น nerf คุณชักนะครับ แล้วก็เข้าเข้า
แค่แค่ห้ามห้ามเล่นปืนบอกห้าใช่ไหมผมจะได้เก็บเข้าตู้เลย
ใช่ไห
ใช่แล้วพี่ก็ไปเอา
ใช่ครับห้ามห้ามแตะปืนเลยครับห้ามห้ามแตะปืนเลยห้ามแตะปืน
บวกศูนย์ไม่ได้นะครับบวกศูนย์นะมันมีบว
ไปเลย ไม่บวกศูนย์บวกศูนย์ได้อยู่บวกศูนย์
ศูนย์อยู่ บวกศูนย์ได้
กูไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูไอ้นี่เอาดีกว่า
ไม่มันมีปืนไว้เล่นก็ดีนะ
อุ้ยนายก็ให้เขาลงไฟบ้างเถอะ
โอเคโอเค
เผื่อเขาอยากไล่ล
เยถือไม้เอ็กอะตอนเนี้ยเอ็กอยู่เอ็กอยู่
นั่งยิ้มอ่ะ
แก้มแดงแล้วไอ้เหี้ยเขิน
ถ้าถ้าถอดถ้าถอดไอ้นี่ผ้าเช็ดหน้าออกมานี่ฟันเหยินออกมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้วอันนี้
เฮ้ย
เหมือนเรียวม้าเหมือนเรียวม้า
ไอ้ช้างสะเทือนหอบฟันเหยินปุ๊บไอ้ช้างสะเทือนเลย
มึงก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยกามบวม
เดี๋ยวเจอช้างเรียวม้าน้อย
ำไม่มันมันมันเปลี่ยนเกมมันเปลี่ยนเยอะครับ ถ้าเกิดคุณชักเล่นบวกสี่บวกห้ามันเปลี่ยนเยอะจริง
นี่แกยังไม่ได้ใส่ skin เรียวม้าเนี่ย
วันไหนครับวันไหน
ขนาดนี้เลย
story จบแล้วอ่ะ
เพราะว่าตอนเล่นกับสกอตอะมันมันเห็นผลนะมันเห็นผล
สรุปโอเคไปได้กี่คนครับสรุปคนเดียวเหรอ
คนไงบอสผมขอไว้สิบคน
สิบคน
ได้ครับ
สิบคนเพราะมันจะได้ขึ้น
ได้ครับบวกห้า
สี่สิบ
โอ้
สี่สิบกับสี่สิบ
น่าจะสนุกอ่ะดีนี้ แต่ภาพผมอยากให้มันสูสีนะไม่ได้อยากให้แบบห่างอะไรขนาดนั้น
นี่ไงสูสีเลยถ้าเกิด nerf คุณชักครับสูสี
เอ้ยผมกลัวจะผมไปสิบคนกลัวจะชนะอะดิเดี๋ยวพวกคุณก็งอม
เออบอสสิบคนรถประมูลสองคัน nerf บอสปืน
น้องๆเด็กแกงงอมตายนะครับจ่าท็อปถ้าแบบ
ไม่ผม
พาชนะ
ผมผมบอกน้องไว้แล้วครับว่า story นี้โอกาสแพ้สูง แต่ว่าก็คือแพ้แพ้ไม่เป็นไรใช่ใช่ได้ประสบการณ์
คือคือผมอะไม่อยากให้คุณท็อปมองโบ hard ขนาดนั้นนะครับ
ไม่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 ผมไม่ได้มองโบครับ
มันจะมีพวก nerf คุณชักนมอยู่แล้วครับใน hard นะครับ เดี๋ยวไม่ได้ตีหัวกันเองอยู่แล้วครับ
ได้เล่นหรือเปล่า
ไม่อยากให้มองมองตรงนั้นไปอะครับ
ถ้าของของผมเซตเซตนี้ของผมมันก็ต้องต้องต้องแก้เหมือนกันครับต้องแก้
ผมว่าเน้นเน้นตีกันเอง
ตู้ tier สองยังไม่ชนะสักแก๊งเลยครับจริงๆยังไม่ภูมิใจกับใครไม่ได้เลย
ไม่น่าแข็งกว่าสกอตอยู่แล้วครับ
เอาเป็นวันไหนดีครับ
แล้วแต่เสาแล้วแต่เสาเลยครับผม
เลือกวันที่
ผม
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
ผมอยากไปฟาร์มบวกห้าแล้ว
ฮะเมื่อกี้อะไรนะครับเมื่อกี้
เลือกเอาเลยครับ เลือกเอาเลย
อ๋อเลือกเอาเลยตตามใจเสาเลยครับคุณท็อป
โอเคประมูลรถไหมอ่ะผมไม่ได้ประมูลอ่ะรอบเนี้ยประมูลรถก่อนไหมครับ
ไม่ได้ซีเรียสครับเรื่องประมูลผมไม่ได้อยากจะเอาอยู่แล้ว
ใช่แล้วผมแบบอยากให้รีบจบด้วยผมแบบอยากรีบกลับมาฟาร์มอ่ะ
ถ้าโอเคไม่เอางั้นเอาเอานะประมูล
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ จะได้มีหลายๆคัน ไม่ได้ซีเรียสผมว่าเอาคันเดียวแหละไม่น่าเอาเยอะหรอก
ออฟ อาร์ สามห้าครับ
เออ
มีตังค์อยู่ สี่สิบเอ็ม นี่ประมูลอะไรได้เนี่ยผมยังไม่ใช้นี่เลย
ผมว่าได้นะเพราะว่าต่อเนื่องกันนะแก๊งอื่นก็ไม่น่าจะมีป่ะ
เฮ้ยสามารถท่อดังปิดหน่อยครับ
เป็นนี่ hard อยู่เลยเนี่ยตั้ง ห้าสิบ เอ็ม เนี่ย
เฮ้ยท่อดังเฮ้ยเฮ้ยไอเสี่ยวเฮ้ยใครวะ
เสียงเหมือนเอ็กเอเลยใครขับ
คุยกันเองนะอันนี้คุยกันเองนะ
ไอ้เหี้ยคาน
ผมไม่เล่นกับบิดโอดเจ็ดสองดีกว่าครับ
ถือถือเป็นค่าซื้อประสบการณ์ไง ห้าสิบ เอ็ม ไม่ดีหรอ
ฟาร์มมา
พี่ชักใส่ปีกนี่มันมันไม่สะบัดเลย
พี่ท็อปอยากเล่นกี่ใบอะพี่
เลยสอบ
พี่ท็อปอยากเล่นกี่ใบ
ของเกาะ
เลือกเลยครับคุณคุณท็อปเลือกวันเลือกใบได้เลยนะครับ
ใส่ปีกนี่มันไม่สะบัดเหรอพี่
เอาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พี่เล่นได้ยังไง
ไวๆก็ดีนะผม
สะบัดอะไรมึงวะ
คือคือที่ผมไปลอง test มานะผมจะใส่นิดโม่ใช่ไหมเล่นเมืองมันจะเลี้ยวดีสัสๆเลย
โอมาอยู่ไหน
เลี้ยวในเมืองพี่ลองไปเลี้ยวในเมืองแล้วใส่ปีกอันนี้นี่มันต่างกันมากเลยมันจะปัดอ่ะ
ปีกอะไร
ปีกนิดโม่อ่ะ
ปัญญาอ่อน
ปีกนิดโม่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวจริงๆลองไปใส่ดูเกี่ยวเกี่ยว
มึงขับกากไงจะต้องพึ่ง
จริงจริงจริงเกี่ยว
สรุปเลือกวันกันได้ยังครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
วันไหนวันไหนวันไหน
ถามเสาเลยครับ
พี่ชักครับพี่ชัก
หืม
ขอลองคันนั้นหน่อยได้ไหม
มันใครขับมาไม่รู้ดิกุญแจอ่ะอันแน่จะประมูลหรือเปล่าอันนี้
เปล่าฮะเปล่าว่าจะประมูลส่วนตัวฮะ
อุ้ยเหลือเกิน
ได้ครับได้ครับ
ผมขอคิดวันหนึ่งได้ไหมอ่ะแต่ว่าเรื่องใบผมขอสักเจ็ดสิบได้ไหม
ผมได้หมดเลยครับตามใจตามใจเสาเลยครับ
ในช่วงเดือนหน้าก็ได้ครับผมไม่ไม่อยู่หลายวันด้วย
เดือนปะ
เดือนหน้าเหรอ
ใช่ช่วงเดือนหน้า
ได้ได้ได้ครับเอาสักเดี๋ยวน่าน่าน่าจะไม่นานนะครับน่าจะไม่นานเดี๋ยวแต่ว่าพรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาให้คำตอบได้ไหมผมขอคุยกับน้องๆแป๊บนึงมันไปนอนกันหมดแล้ว
ได้ครับได้
แล้วแล้วบัตรแฟชั่นสรุป สี่พัน ได้ไหมครับ
หมื่นครับหมื่น
ขอตัวนะครับถ้างั้น
แล้วชักวาวครับพร้อมมาไหนครับ
พร้อมแล้วครับ
อุ้ยเย
เขาพร้อมใส่เลยพี่
เฮ้ยไอ้นายมึงปล้นไม่ได้มี protect อยู่
ไม่เอาแต่เราบอสกันดีกว่า
ไม่ได้ปล้นอะไร
ผมน่าจะวางช่วงนู่นเลยครับน่าจะหลังประมูลเลยครับท็อป
มันมี protect อยู่
อ๋อคือคุณชักว่างหลังประมูล
ใช่ครับน่าจะหลังประมูลเลย
มีมึงแทงเกาะหมดไงมันเลยหาย
มี protect หรือไหมหรือเปล่า
เป็นหลังประมูลเนาะ
หลังประมูลใช่ไหมครับ
โอเค